เห็นอะไร
กูเห็นโซนฟรีสไตล์กูไม่ได้เห็นด้านคนชิวดูดิดูข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวครับทุกคน
เป็นนาทียากคนที่ยากคนชิวเลย
โซนฟรีสไตล์
ยากคนคิว
แล้วเมื่อไหร่พี่วดีจะออกมา เออ
สิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ย
เออจริง
สิบเอ็ดนาทีที่ยากคนคิวมึงดูไหมไอ้สัตว์
ย่านคุณชิวเลยนะ
ไว้
ทุกคน
เดี๋ยวกูถ่ายรูปเร็วเลยเนี่ยอะ
ดูดูดู ดูดูดูย่านคุณชิวนะครับทุกคน
นี่ครับนี่ครับดูครับดู
ของผมมันไม่ใช่ย่านคนชิวครับทุกคนของผมมันเป็นโซนฟรีสไตล์อย่าเถียง
สิบเอ็ดนาทีที่ญาติคนชินนะครับญาติคนชินนะครับดูครับ นี่นะครับนี่ครับ
อย่าโอ้โหก็บอกว่าอย่าเถียงเพราะว่ามันอะไม่เหมือนกันไงก็อย่าเถียงก็จบแล้ว
ก็เป็นญาติคนคิวของกูอ่ะเออ
เออเราไปจะเถียงทำไมแค่นั้นเอง กูเป็นโซนฟรีสไตล์แค่เนี้ย พูดมากไอ้สัส
โอ้โหคุณมากด้วยโดนเตะเอานะครับ
ฟิลสามสองหนึ่งปักปักปัก สามสองหนึ่ง
เอาปักนะปักนะ ปัก
เฮ้ยพร้อมกันถุงเท่
เดี๋ยวตอนนั้นถึงสองวินะ
หนึ่ง
ปักหนึ่งสอง
สอง เพียงพร้อมกันอีกแล้ว
ญาติ
เอาลูกพี่ดีนะ ไอฟิวแล้วพี่ดีอะ ฟิวแล้วพี่ดีอะฟิวพี่ดีอะ
เปิดไม่หน่อยจ้า
ฟิวพี่ดีอะ ไปครับ
เปิดไม่หน่อยดิเฮ้ย
พี่ดีฟิวพี่ดีอะแล้วพี่ดีอะเขาเนี้ย
เปิดใหม่ทุกตาเลยมึงเปิดใหม่มึงไม่ต้องปิดใหม่
พี่ดีอะพี่ดีพี่ดีพี่ดีอะพี่ดีอะ แล้วพี่ว่าดีเหรอไอฟิวเออ
ไอทีไม่ได้ยินเสียงมึงเลยมึงได้พูดปะเนี่ย
พี่ว่าดีนะไอฟิว
ไม่รู้
ไอสัส
เผื่อเราเข้ามาเจอพี่วดีไง
ไม่เจอเนี่ย โอ้ปักตรงแขนผม ปักตรงแขนผม ปักตรงแขนผม ดูได้เลยเนี่ย ผม ฟิวไปปักเลยปะ ปักตรงแขนผม ปักตรงแขนผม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  เพียง อะไรไม่ใช่ปักตรงมึงไอ้มึงเนี่ย เฮ้ย อัดหน้าอัดหน้าอัดหน้า ของแท้ นี่เป็นไง ไปละ ฟิวปะฟิวฟิวออกเถอะออกออกออก
อยากต่อยว่ะ
ออกออกออกไปหาพี่วดีออกไปหาวิธี
เอ็งออกแม่งเรียบเอ็งออกแม่งเรียบเอ็งออกแม่งเอากล้าออกเอากล้าแม่งเรียบ
ออกไปหาพี่วดีกัน
อามุย
ลามุยเล่ามาดิ แล้วพี่ดีมายัง
ยัง
รอย
ยังไม่ออกเลย
รอยกี่ชาติวะนะคราวนี้ เดี๋ยวน่าจะพึ่งข้าใหม่ที่รักเธอตอนนั้นคือผู้ชายที่เธอไป จะเธอผลไปนะร้อนนั้นแต่ แต่เธอไป อ๋อฉันหลับจริงดึงเบาๆพี่ดีแบบพี่ดับปะดเบา ไอ้สิไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟิวไอ้ฟิวไอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยปักธงจริง what the fuck เว้ย ปักธงแคนดูจิ๋วไปเลยอ่ะ โหปักธงจริงโอ้โห ปักธงแคนค่ะไอ้ฟิวฟิวฟิวปักธงแคนดูจิ๋วไปเลยอ่ะ เจอ
ปักถุง
ไอ้ฟิวปักธงแคนดูจิ๋วไปเลยอ่ะ นี่ปีศาจนี่ปีศาจซาปาเด้อะปักธงแคนดูจิ๋วไปเลยอ่ะ
ไปดูหนังแล้ว
ดีกว่าไป ไปดูหนังละ เที่ยว ไปดูหนังก่อน
ตายอยู่
เฮ้ยทำไมเป็นโชกวะเนี่ย เฮ้ย
หนังเนี่ย
ทำไมมันเป็นโชกอะฟิว หนูบอกจะไปโอเค
ฮะ
ไอฟิวบอกจะหนูออกแล้วนะจะไปหาพี่วดีพี่วดีบอกแล้ว ไอ้เหี้ยพี่วดีออกยังวะออกกันออกไปดูกัน
ยังยังยัง เอาชุดปักธงหาย
เปลี่ยง
ปักธงมา
เปลี่ยง ไอฟิวเมื่อกี้อะปักธงแขปักธงแคนดูจิ๋วไปเลยอะเนาะ ฟิวออกแล้วดิ ปักธงแคนจิ๋วเลยอะ จำหน่อย อย่างโง่นะเฮ้ย จุ๊บจุ๊บ หกห้าเจ็ด สี่เจ็ดหก ห้าโอเคปะ เฮีย เฮียว่าอะไรจะออก ไอฟิวพี่ว่าดีออกก่อน
เออมันแต่มันได้รับกูเนี่ย นี่ไงวดีมา
เออพี่ว่าดีไปไอฟิว
ถามพี่วดีก่อน
อะไร
ใคร
เดี๋ยว แต่แปลกๆนะ
ดูแปลกนะ แต่เนี่ยไปละบ๊ายบายบุย เราเล่นเราเล่นเราเล่น เราเล่นเราเล่นเราใครอะฟิว
โปรไฟล์เป็นไงวดีนะ
ฮะ ใครอะ
โปรไฟล์ดิ
ฮะ
เอาดีไม่ใช่เหรอ
เออรหัสพี่ว่าดีแล้วใครเล่นนะเสียงผู้ชายนะ
โซเชียลไม่หมายถึงโซเชียลไปก่อน
ใครวะเสียงผู้ชายอะที่รู้รู้อะ เฮ้ย
เดี๋ยวเราฟัง
สวัสดีครับ
ไม่ถามอีก
สวัสดีครับ อะไร
ไม่ใช่ว่าดีด้วย
ใครอะครับ คุณเป็นใครอะ
ต้องหัดเอาว่าดีไม่ใช่เหรอ
อันนี้รหัสใครครับ
หรือว่าซื้อต่อมา
อ๋อ เราเป็นเพื่อนกับอ่าวัดดีใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่อยู่โรงเรียนเดียวกันปะ
ใช่
พอดี แบบว่าไอ้วัดดีมัน มันไม่ค่อยว่างเพราะมันกลับพม่าไปแล้ว
อืม โปรไฟล์ว่าดีนะคิดว่าดี
แล้วมันก็กดเลยอะไอฟิวไอฟิวไปทดสอบคนต่อไปแล้วงานนี้ ไปละงาน ไปละ ปักธงละ
ตอน
ธงแล้วก็ไปละ
ตอนอันนี้
ไปไปไป ไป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 ซ่อนซ่อนซ่อนไอ้ฟิวซ่อน
วันดีไปพม่า
ซ่อนซ่อนซ่อน
มานี่ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวผมบอก
วันนี้ก่อน
คือแบบว่าผมอะเป็นเจ้าของไอดี เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
แล้วทีนี้ เราไปรู้จัก วันดีจะทำอะไร
ใครวะเนี่ย
ใครวะเนี่ย
ออกไป
ไปเอาไป
ไปออกไปออกไปออกไป
ไป มาต่อเอา
เอา
เอาออกต่อ
ไปฝั่งข้างนอกไปฝั่งข้างนอกไปฝั่งข้างนอก
โอ้โหด้วยเอาออกจากกลุ่มอีก
เอา
เอาแล้วสรุปเขาเป็นเจ้าของรหัสที่พี่วดีซื้อมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ไปพม่าเปล่า
ใครวะ ฮะ
ไอ้วันดีเขาบอกว่าไอ้วันดีพี่วันดีไปพม่า หรือว่าพี่วันดีพี่พี่วันดีไม่ว่างพี่วันดีเลยให้เขาเล่นเปล่า
เดี๋ยว เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรหัสเออ
ไม่ใช่อ่ะ เขายังไม่ได้บอกเลยนะ
เดี๋ยวไปรอดูในคลิปเดี๋ยวฟังเต็มสองหูเขาเป็นเจ้าของรหัสเขาบอก
เดี๋ยวกูลองเข้ากลุ่มดู
อะไร อะไรอะ
ได้เลย
ฮะ
กูว่าทำไมเนี่ยกูปักกูเข้ากลุ่มได้นะพี่อ่ะ
อะไรนะ
ที่กูเข้ากลุ่มได้ เข้าไปแล้วอ่ะ มีผู้ชายสองคน
เฮ้ยกูเข้าไปด้วยดิ
แสดงว่า อืมก็ลองดูดิ กูเชิญลงไปมึงออกจากทีมเลย
โอเคได้ได้ได้ เลย
วันนี้ก่อนได้ไหม
นี่อะไร
ลอง
เดี๋ยวเขา
เป็นอะไร
จะไฮไลท์หรือไง
กูสุดเลย กู จะขอลูกกู ขึ้นใจ
กูคุยกับร่างโง่ๆ
อันนี้พี่เดี๋ยวมาเลยใช่ไหม
แกเลย กูออกแล้วไปแล้วไปสอรอแล้วไม่สอรอแล้วไอพี่ไม่กล้าพูดอ่ะ พี่ฟิว
ลากมะม่วง
ฮะ
ที่เขาบอกว่าคนนั้นอ่ะบอกว่าคุยกับลากมะม่วง
อะไรนะ
พี่คนที่เข้าไปเมื่อกี้บอกว่า คุยกับพี่คุยกับลากมะม่วง
อยู่แล้วพวก โอเคนะครับ จบคลิปไว้เท่านี้นะครับทุกคน See you again. Bye bye.